Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย คนคุย ในวัยแกร่ง แมกโนเลียว่าไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหาเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ ยกเว้นไม่มีเพื่อนเหลืออยู่เลย ก็ค่อยๆเสาะหามิตรภาพใหม่กันไป แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครที่ไม่มีเพื่อนหรอกนะคะ จะมากหรือน้อยก็ไม่สำคัญ เท่ากับเพื่อนที่มีอยู่นั้นเป็นคนคุยของเราได้หรือเปล่า เรามองว่าวัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยเพื่อนฝูงชนิดที่ว่าว่างไม่ได้ต้องเจอเพื่อนทุกวัน คุยกับเพื่อนทุกชั่วโมง ไม่ว่าคุยกันแบบออนไลน์หรือออนไซต์ก็ตาม เพราะเป็นวัยที่ควรใช้เวลาทบทวนตัวเอง สำรวจความจำเป็นในชีวิตว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ใช้เวลากับการดูแลตัวเองให้มากขึ้น เงินที่ใช้ไปต้องคุ้มค่ากว่าการสังสรรค์บ่อยๆแล้ว เพื่อนสนิทในวัยแกร่ง ไม่ต้องเจอกันบ่อย ไม่ต้องกินข้าวกันทุกวัน ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนก็ได้ แค่ขอให้ทุกครั้งที่เราเหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เครียด ไม่สบายใจเรื่องใดๆก็ตาม เพื่อนคนนั้นจะรับฟัง และพร้อมจะหยิบยื่นกำลังใจให้เราเสมอ เป็นคนคุยในยามที่เราต้องการ ทุกกายเรายังพอดูแลตัวเองลุกขึ้นไปหาหมอ หรือโทรเรียกรถพยาบาลมารับได้ แต่ทุกใจนี่สิหนักหน่อย หมอก็ไม่อาจจะช่วยอะไรได้มากนัก แต่เพื่อนที่เข้าใจเรานี่ต่างหาก ที่เป็นยาช่วยบรรเทาอาการของเราได้ดีทีเดียว มีพี่คนนึงบอกเราว่า ไม่ต้องไปหาจิตแพทย์ ไม่ต้องเสียเงินค่ายาหรอก บำบัดด้วยการคุยกันเองนี่แหละ เอาเข้าจริง ใช่ว่าเราจะคุยกับคนในครอบครัวหรือคนรักได้ทุกเรื่อง มีบางเรื่องที่เราขอเก็บไว้เฉพาะเพื่อนที่เราไว้ใจจริงๆเท่านั้น สถานะคนคุยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับความรักแบบชู้สาวเสมอไป จะเพศไหนก็ได้ และไม่จำเป็นต้องมีคนคุยแค่คนเดียว เพราะแต่ละคนก็จะมี character ที่เหมาะกับแต่ละเรื่องแตกต่างกันค่ะ